ไม่ท่องหนังสือแล้วเหรอ โอ้ยแล้วจะสอบได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละถ้ามันไม่ยากนะเอาโคทำได้แหละ
เดี๋ยวนี้ เอเก๋นะ น่าอยู่ใกล้ๆน้ำได้ด้วย
อืมใช่ข้าอาบน้ำทุกวันเลยนะไม่ต้องมีใครมาจับอาบน้ำไม่เหมือนเองหรอก
ถ้าเอไม่กลัวข้า ก็ไม่กลัวก็ได้ ฮะ เป็นอะไรวะ
ข้าไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะ วันนี้นะข้าเจอพวกมาด้วย
ฮะ อันนี้เหรอ
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกตาแหลรวมอ่ะ
เห็นมา ก็บอกแล้วอะว่าพวกมาอยู่แถวเนี้ย โห ทำงานดีไว้กะตา
เอ็งกลัวมาเหรอ
ถ้าอยู่ป่าก็ไม่กลัวหรอก
ก็นึกว่าเราอยู่ป่าสิ
อาวุธก็ไม่มี
โหเอ้ยเอ็งก็ทำสิมีเงินนี่อย่าได้อะไรนะก็ไปซื้อที่ตลาด เราอ่ะเป็นพรานนะเราเป็นคนล่าไม่ใช่คนถูกล่า ฮะถ้าเผื่อมัวแต่อย่างเงี้ยนะขายขี้หน้าตายอ่ะ
ข้า ต่อไปต้องเป็นผู้นำของป่าบน ข้าจะต้องไม่กลัวใครต่อไปละ ยกเว้น นายโสภาว
อืม
แล้วก็ต้องมีนายธโนอีกคน
อืม
โอ้เลยโอ้ผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
แล้ว ก็ไอ้พวกเร่ร่อน แล้ว ก็น้ำด้วย
ไอ้หมาล่ะที่ไอ้พวกหมาทั้งหมอเนี่ยนะมันก็เกิดจะหมอโลกอยู่แล้ว
โหพี่กลัวพวกเร่รัวถ้ามามีปืนล่ะ
เอ็งก็มีหน้าไม้
ก็จริงนะ
แต่ข้าไปหัวนายนะแอร์ต้องคอยคุ้มกันนาย
อ๋อ แล้วทำไมไม่เป็นล่ะ
นี่แออยากให้ข้ามีเรื่องกับคุณหวาอีกเหรอ
หู ทำไงล่ะข้าต้องไปรับเงินที่ปั๊ม
เอ็งก็ออกสิ
อ๋อเหรอ
แน่ หรือว่าแอไม่หัวนาย เองต้องเป็นคนคุ้มกันนายนะแล้วก็เองก็ย้ายไปทำงานกับนายเลย
ฮะ
ไม่ต้องกลัวนะ นายเขาให้เงินเองนะ มากกว่าที่เดิมด้วย
แล้วข้าจะออกจากบ้านยังไงล่ะ
ฮะ
เออไอ้รางวัลที่จะแจกพนักงานเอาเราไปเอาเลย
ผมคิดเอาไว้ว่าเป็นเช็คเงินสดดีไหมครับ
ทองไม่ดีกว่าเหรอคะคุณเผ่า จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
ก็ดีเหมือนกันฮะ คุณพ่อว่าไงครับ
ก็ดีนะ ดี แต่อย่ามัวแต่ห่วงไอ้เรื่องงานเรื่องพนักงานจนลืมเรื่องไอ้งานของมันตัวเอง
พูดเรื่องนี้มาก็ดีนะคะ เรื่องแหวนมั่นเนี่ย จะเอายังไงดีคะ
ถามมันวุ่นวายกันก็คุณเรื่องเอาให้มันเรื่องชอบอะไรก็ว่าไปไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับคุณพ่อก็เอาเป็นว่าผมฝากคุณบัวเลือกให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
นะ
ค่ะ แล้วโรงแรมล่ะคะ จะเป็นที่ไหนยังไงดีคะ
ก็ คงต้องรบกวนคุณบัว เป็นธุระให้ผมอีกเรื่องนะครับ
เฮ้ย เขาไม่ได้มั่นนะหมดเวลามั่นแล้ว เองอ่ะมั่น
ครับ
ดู ท่าทางมันไม่มีความกระตือรือร้นเลย เฮ้ยหรือไม่อยากมั่นไว้นะเอา
ก็ไม่รู้สิครับคุณพ่อมัน พอถึงเวลาจะมั่นขึ้นมาจริงๆมันรู้สึกยังไงก็ไม่ทราบครับ คุณพ่อก็ผ่านมาแล้วก็น่าจะรู้ครับ
หรือว่า คุณเผ่าเจอคนที่ถูกใจ ยิ่งกว่าคุณหวานหรือเปล่าคะ
ผู้จัดการนี่มาดูเลยนี่ ดูดีนะที่กระจกรถผมไม่ได้แตกนะ โบกธงภาษาอะไรเนี่ยฮะฟาดไปได้ที่กลางกระจกรถเนี่ยดู
ขอโทษทีครับเด็กใหม่อะครับ
ทำงานแบบนี้มันต้องเรียกลูกค้านี่ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะไล่ลูกค้าซะมากกว่าเอาละดูนู่นนอนหลับอยู่นู่นเห็นไหมเด็กของคุณดูนะ
ครับ ร้อย ปลุกมันดิครับเดี๋ยวครับเนี่ยมัน รับเบียร์เย็นๆหน่อยไหมครับ
ไม่ต้องเลย ไอ้เบียร์ไม่ต้อง เบียร์ไทยไม่ต้องเป็นเบียร์ฝรั่งเบียร์ดำรู้จักไหมคอหมาป่านะรู้จักนะ
ครับครับพี่เชิญนั่งก่อนครับ
ทำงานแบบนี้ ใครก็ไม่อยากเข้าปั๊มคุณ
รถพี่มีประกันป่ะเนี่ยครับ
รถผมมันมีประกันครับแต่มันมีตำหนิตอนนี้มันเสียความรู้สึก
เอ๊ะ ผมจำพี่ได้เคยเจอพี่ที่วัดมหาเยื้อนป่ะเนี่ยครับ
คุณรู้จักมหาเยอะเหรอ
โอ้โหผมลูกศิษย์ก้นกุฏิเลย
เฮ้ยง่วงไปนอนเว้ย
ง่วงไปนอน
ข้าง่วงเหรอ ฮะ
เอาชุดนี้เลยเดี๋ยวข้าทำเอง
เนี่ยจะย่างงานกันเหรอ ฮะ
ไม่ได้ย่างไม่เดี๋ยวไปทำกระจกรถเขาพังอีกวันนี้
ไปไอ้ร้อยมันจะเอาของ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรหรอก เฮ้ย
ไอ้ร้อยไอ้ร้อย ไอ้ร้อย ไอ้
มาเร็วคนไม่กล้าเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ร้อยโอ้ย
มึงเนี่ยมึงตาย มึง อย่า มึงอยู่เลยวะฮะไอ้นี่มันทำกูหลายอย่างแล้วนะ เฮ้ย มึงอย่าดีเลย
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เสร็จแล้วหรือยัง ถ้าเสร็จก็ไปกันได้แล้วนะเหมียว
ดีไปอันนี้แบบเสร็จแล้วมา
ค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ได้ เอางี้นะเดี๋ยวจะไปส่งนะแล้วก็แบบอยู่เพื่อน ไปเสร็จสอบเสร็จแล้วบัวไปรับ
จ้า อุ้ย
จ้าอีกแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วครับแม่
อันนี้ก็รีบไป
โชคดีนะจ้าเหมียว
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้สอบได้ที่หนึ่งเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ดี ไป
ขอบใจนะแววที่ไปเป็นเพื่อนเรา
เอาเหมียวเดี๋ยวพนักงานเชิญข้างหลังเลยนะมา
อ๋อไม่ต้องหรอกเดี๋ยว
เราปิดให้
ดีครับ พี่จุลายล้อมผู้ว่าททเนี่ยจ่าหน้าต้องใส่และภริยาด้วยหรือเปล่าพี่
ใส่เม้ง
โอเคครับ
จูจ๊ะอย่าลืมพิมพ์จดหมายเชิญคุณหญิงว่าอะไรมาที่งานด้วยนะจ๊ะ ไม่ลืมหรอกค่ะแต่รอให้คุณทรงเผ่าเซ็นอยู่ค่ะ ดูซิว่าเชิญใครมามั่ง เดี๋ยวฉันเอาไปให้คุณเผ่าเซ็นเองนะ คุณเผาไม่อยู่ทำไมไม่บอกฉันล่ะ ก็คุณไม่เคยถามนี่คะ แล้วคุณเผาไปไหนอะ นั่งทำงานอยู่ในห้องประชุมค่ะ